และนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดในวันนี้นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วนะคะน่าติดตามหลายประเด็นรวมไปถึงจัสตินบีเบอร์ด้วยนะคะ
ถูกต้องอันนี้น่าจะเป็นข่าวที่แฟนๆอยากจะติดตามกันมากที่สุดเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะแต่ว่าข่าวแรกมาเริ่มต้นด้วยเรื่องราวดีๆดีกว่านะคะสำหรับพิธีแต่งงานนั่นเองฉลองมงคลสมรสนะคะเดือนนี้ก็เรียกได้ว่ามีหลายคู่เข้าพิธีวิวาห์กันไปรวมไปถึงล่าสุดค่ะคู่นี้ไฮโซมิ้นท์แล้วก็นัตตี้ค่ะ ผ่านไปด้วยความชื่นมื่นนะคะกับพิธีฉลองมงคลสมรสของไฮโซสาวมิ้นท์จินดาภาบุญญากรและแฟนหนุ่มนัตตี้โชคชัยรุ่งเจริญชัยค่ะโดยช่วงเช้านะคะก็ได้มีพิธีการจัดพิธีมั่นเนี่ยตามประเพณีกึ่งไทยจีนนะคะแล้วก็เผยรายละเอียดของสินสอดเงินสดเครื่องเพชรทองคำรวมเกือบแปดหลักค่ะพร้อมด้วยแหวนเพชรจาก Beauty James ที่สั่งทำเป็นพิเศษอีกสามกะรัตนะคะส่วนรายละเอียดของงานตอนเย็นเป็นแบบเรียบหรูเน้นสีมิ้นท์สบายตาจัดขึ้นที่ Grand Hyatt เอราวัณนั่นเองค่ะ
ตอนเย็นจะเป็นธีมวิกตอเรียนนะคะ ก็ ด้วยความที่ตัวเองชื่อมิ้น ก็เลยคิดว่าธีมสีของงานเนี่ยอยากจะให้เป็นสีมิ้น ก็เลยเป็นสีมิ้นท์กระทองค่ะ
ตื่นเต้นครับ แต่ก็พยายามให้ดีที่สุด
ก็เพื่อนๆหลายๆคนก็บอกว่าแบบเห็นเราประทับใจมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเพื่อนสนิทที่เห็นกันมาตั้งแต่อนุบาลประถมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็เห็นแบบเออเราแบบเป็นฝั่งเป็นฝาอะไรเงี้ย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็ ทางทางคุณแม่นัตตี้แล้วก็คุณพ่อมินก็ดีใจด้วยมากๆ
เขาทำให้ผม ดูมีค่า
ก็คิดว่าตี้เป็นคนที่ มินอยู่ด้วยแล้ว มิน ตัวมินเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ คือทำให้มินใจเย็น แล้วก็มองโลกในแง่ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าความสุขไม่ต้องไขว่คว้าหามาจากอะไรที่แบบไกลตัว
ผมจะรักให้ดีที่สุดก็ทุกๆวันก็ทำให้เหมือนเดิมไม่มีน้อยลงไปอย่างเดียวก็อยากให้มีแต่มากขึ้นไปเรื่อยๆครับ รักมิ้นท์นะครับผมก็ ให้กัน
ไม่พอ
อืม ก็แทนคำพูดแล้วเนอะ
ก็รักตี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเราที่มินคิดว่ามินเลือกจะเริ่มต้นชีวิต ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันสุดท้ายไปกับผู้ชายคนนี้ก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
หอมได้สิเออเออ
ก็เดี๋ยวจริงๆก็เดี๋ยวจะไปเลยค่ะ ไปหลังจากวันงานแต่ง สามสี่ วัน ไปซันโตรินีค่ะ แล้วก็ไปอังกฤษค่ะ ก็
จริงๆก็อยากมีเลยนะเพียงแต่หมอบอกว่าต้องให้ทุกอย่างพร้อมก่อนแต่ก็อีกไม่นาน
พอดี
อีกไม่นานให้ร่างกายพร้อม
สักสองคนขึ้นไป <laughs> จะได้เป็นจะได้จะได้มีเพื่อนเยอะๆเพราะมินเป็นลูกคนเดียวบางทีก็รู้สึกเหงา
ครับพร้อมรอยยิ้มครับหนึ่งสองสาม
ส่วนเรื่องจะจดทะเบียนสมรสหรือไม่ทั้งคู่เผยว่ายังไม่มี plan คงต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ
แสดงความยินดีด้วย
ก็ต้อง ใช่แล้วนะคะสำหรับคู่นี้น่ารักเนอะตอนเขาสัมภาษณ์คู่กัน
อืม ใช่มีหอมกงหอมแก้มกันด้วยเนาะ
ใช่แล้วนะคะเรื่องของเรื่องคืออิจฉานะคะเพื่อน
ใช่ <laughs> ค่ะ